สวัสดีคร
สวัสดีครั
บขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีวีครับ
บ เมามันคันปาก ชวนไปกับพบนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะรายการของเรามาแล้วนะคุณผู้ชมนะช่วงแรกช่วงนี้นะอายุน้อย100 กว่าโลนะฮะยังลงได้เหลือ60 โลนะฮะเพราะว่าเขาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะฮะหลายคนพักผ่อนอยู่บ้านหลายคน work from home อยู่บ้านน้ำหนักมันขึ้นนะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่จะเอาลงยังไงบางคนออกกำลังกายเกือบตาย2 เดือนก็ลงไม่ขีดหนึ่งยังไม่ลงเลย
อืม
ฉันเป็น
อ่า
ขีดหนึ่งไม่ลงนะฮะออกทุกวันทุกวันทุกวันก็ไม่ลงนะฮะเพราะว่าเราอยู่ในสภาวะที่มันลงยากด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่วันนี้100 โลยังลงเหลือ60 โลได้นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนั่นเองเพราะเขาใส่นะฮะ สารสกัดไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือสารสกัดนั่นก็คือ
นี่เลย
ซินไบโอติกมันจะมีโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติกนะคุณผู้ชมนะช่วยดีท็อกล้างพิษนะฮะในลำไส้นะคุณผู้ชมนะทำให้หน้าท้องที่มันยื่นเนี่ยมันแฟบลงแฟบลงแฟบลงนะฮะ
ครับ ครับ
ลูกค้าที่อังกฤษส่งข้อความมาบอกว่าซื้อไป4 ชุดนะฮะ 4 กล่อง4
อืม
กล่องนะฮะพี่ขวัญส่งไปลงไป4 โล
ครับ
ลงไป4 โลเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้กับโซโซโนพลัสสูตรใหม่บล็อกเบิร์นคูณ2นะฮะ1กล่องมี30แคปซูลด้วยกันนะครับปกติราคา1กล่องอยู่ที่ 2,290 บาทครับวันนี้เราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทนะฮะและเราจะแถมฟรีแมส10 ชิ้นรวมถึงสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาไปอีก1อันด้วยนะครับใครสนใจก็รีบนะไลน์แอดได้เลยนะครับโซโซโนไทยแลนด์หรือแฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกครับ
อ่ะเรามาเริ่มต้นที่คุณเจนนิเฟอร์คิมดีกว่าก็ยังคงมีดราม่าอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป
<laughs> ร้องยังไงให้หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะก็ต้องร้องแบบนี้ดีแหละฮะ
ค่ะ
คือจากกรณีนะคุณเจนนิเฟอร์คิมสวนกับคอมเมนต์คนเห็นต่างด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะฮะแล้วก็หยาบคายเดียจนหลายคนรู้สึกว่าผิดหวังเป็นอย่างมากจึงเกิดกระแส
ค่ะ ค่ะ
dislike วิดีโอรวมถึงคอมเมนต์ถล่มทลายแบบทัวร์ลงกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ซึ่งนักร้องสาวคนนี้ก็ต้องตอบกลับไปแรงแบบว่าไม่แคร์เลยไม่ต้องทำงานเงินก็เหลือใช้นะบอกแบบนี้เลยนะสวนกลับไปเลยล่าสุดนะฮะ
ค่ะ
Facebook นะฮะภาคีประชาชนปกป้องสถาบันเผยว่าเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยได้เซ็นหนังสือมอบอำนาจให้ตัวแทนนะครับเข้ายื่นฟ้องที่ปอท.และเพื่อแจ้งความเอาผิดกับเกรียนคีย์บอร์ดหลายต่อหลายราย
ค่ะ
ซึ่งทางตัวแทนก็ให้สัมภาษณ์ว่าในส่วนของคอมเมนต์ที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายเนี่ยสำหรับคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีคุณเจนนิเฟอร์คิมไม่ได้ฟ้องไม่ได้ดำเนินการ
ค่ะ
แต่จะฟ้องคนที่ทักแชทมาด่าหยาบคายด้วยการใช้อารมณ์ล้วนๆซึ่งข้อความนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่โพสต์เลย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรื่องที่กราบเท้าคุณเจนนิเฟอร์คิมเคยโพสต์เอาไว้ อันนั้นน่ะต้องดูเป็นเคสไปว่าคนที่เขาเนี่ยมาด่าจะสำนึกในสิ่งที่เขาพูด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ทำเนี่ยก็ต้องให้รู้กันเลยว่าใครทำผิดทำไม่ผิดอย่างไร
ฮะ
ซึ่งในวันนี้นำเอกสารที่จะฟ้องจากหลายร้อยข้อความนะคุณแม่นะ
ฮะ
มาเรียบเรียงนะฮะดูแต่ตอนนี้ก็มาดูและมีหลายข้อความเลยมาเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอาเตรียมมาส่วนที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการต่อไปในภายหลังนั่นเองนะครับ
ฮะ ค่ะ
คราวนี้เองเนี่ยเมื่อถูกถามแบบนี้นะครับว่าจะมีการดำเนินคดีสูงสุดหรือไม่นะครับ
เออ
ทางตัวแทนก็กล่าวว่าต้องดูเป็นรายบุคคลไป
ค่ะ
เพราะในวันที่ได้รับหมายเนี่ยใครจะได้แบบไหนจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายสูงสุด1ล้านเนี่ยที่เขาว่ากันเนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ
ว่ายังไงก็ต้องฟ้อง1ล้าน1ล้านเนี่ย
ฮะ
จะเป็นใครบ้างนะฮะก็เป็น
หนึ่งในนั้นมีโอม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มีทำไมล่ะไม่
นึกว่ามีโอม
เคยไปด่าใคร
ค่ะ
ไม่เคยไปด่าเขาด้วยไม่ค่อย
ค่ะ
สนใจอะไรกับแบบนี้นะฮะ
อุ้ย
อะไร
ป่าไม่มีอะไร
โดยเดี๋ยวกูจะโดนตรงนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
โดยข้อหาทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ ไม่ได้เป็นการฟ้องข้อหาหมิ่นเบื้องสูงเพราะว่าเห็นตอนแรกคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยออกมาพูดในเรื่องของการปกป้องสถาบันคนก็เลยบอกอุ้ยไปโหนสถาบันหรือเปล่าแต่อันนี้คือไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยอันนี้คือเอาเรื่องคนที่ทักแชทมาด่า
ฮะ อ่า อ่า เออ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทั่วไปใช่ไหมเป็นแบบ
ทั่วไปทั่วไปหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ทั่วไปนะฮะ นั่นแหละครับแต่ในส่วนนั้นก็จะแยกออกไปอีกนะฮะเรื่องของหมิ่นเบื้องสูงโน่นนี่นั่นต่างๆวันนี้ก็จะเป็นเพียงส่วนแค่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณเจนนิเฟอร์คิมทักแชทไปด่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเท่านั้นนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณเจนนิเฟอร์คิมก็เลยบอกว่า ตนเนี่ยไม่ใช่นายกนะ
ค่ะ
เพราะว่า ตนเป็นนักร้องบอกแบบนี้
ค่ะนักร้อง
นักร้องนะ
ก็เลยร้องเลย 90คดีเออ
ร้องเลย ร้องเลยคดีละล้านไปอย่างนี้นะฮะก่อนหน้านี้
จ่ายจริงไม่ถึงหรอก
ใช่ไหม
ไม่มีใครเขามีเงินล้านแล้วชั่วโมงเนี้ย
ในขอบคุณเจนนิเฟอร์คิมก็ได้ตอบกลับไปอย่างตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมว่านี่นักร้องไม่ใช่นายกเข้าใจผิดหรือเปล่าหนู
เออ เออ
นะกินโอเมก้าเยอะๆนะคะจะได้ฉลาดฉลาด
เออ เออนะคะ
นี่ คอมเมนต์แบบนี้เลยเพราะว่าเนี่ย
นี่แหละค่ะมันก็มีคนในสังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ครับ
เรื่องของการ เขาเรียกว่าเมื่อเช้าก็ดูคุณทอมเครือโสพลนะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเจนนิเฟอร์คิม
ครับ อือฮึ
นะฮะ เรื่องของการดึงอดีตพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยที่สวรรคตไปแล้วก็มากลับมาอีกแล้วก็มาพูดวิพากษ์วิจารณ์มันก็ไม่เหมาะสม
อืม อืม อืม
นะคะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะเก็บไว้ในใจไม่ควรดึงท่านมาอีกแล้ว
อืม อืม
นะอันนี้คุณทอมพูดนะคะดิฉันไม่ได้พูดนะคะ
ครับ อ่า
ก็นั่นแหละค่ะก็คิดว่าฟ้องแล้วสบายใจก็ฟ้อง
อืม
นะคะ
ครับ
ฟ้องแล้วสบายใจก็ฟ้อง
อืม
ฟ้องแล้วไม่สบายใจก็ไปถอนฟ้องแค่นั้นค่ะเพราะว่าการฟ้องร้องเนี่ย
ครับ
เวลาฟ้องกันไปเนี่ยก็อย่าลืมว่า ทุกคนมันก็ดิ้นกันสู้ตายเหมือนกันน่ะ
ครับ
เราด่าเขาเขาด่าเราเราด่าเขาเขาด่าเราเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรากลับด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า อ่า
นะคะบางคนเขาก็อาจจะ เราด่าเขามาด่าเราฝ่ายเดียวเราก็อาจจะได้เปรียบแต่บางทีเราก็ไปตอบคอมเมนต์เขาแรงๆอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรากลับด้วยเช่นเดียวกัน
อืม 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 ไออย่างกรณีที่คุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยสวนกลับด้วยถ้อยความแบบโน่นนี่ต่างๆเนี้ยเขา
มันแรงขนาดไหนแม่ไม่ได้เข้าไปอ่านไม่ได้กล้าไม่อยากอ่านไม่กล้าอ่าน
อืม
ไม่กล้าอ่าน
มันก็เลงอะมันก็ไม่ได้เป็นคำอธิบายทั่วไปอ่ะ
เออเช่นยังไงบ้างเช่น ที่หนูเข้าไปอ่านอ่ะ
ที่โอมเห็นหลักๆนะ
เออ
ก็มีที่แบบว่า กราบตีนอะไรสักอย่างเลยละมั้งอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วแต่ส่วน
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่ต้องให้ทนายตีความ
อื่นไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมไม่อยากพูดไปไงเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่ตรงแล้วเดี๋ยวมันจะแย่ไง
เออ ค่ะไม่แย่หรอกค่ะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ได้เพราะมันเป็นข่าวแล้วนะคะ
เออ เออ
ก็แล้วแต่ค่ะฟ้องแล้วสบายใจก็ฟ้องค่ะนะคะเพราะว่าไม่มีใครห้ามอะไรเราได้มันเป็นสิทธิ์ของเราเราอยากจะฟ้องใครก็ฟ้องไปแต่ต้องระวังเวลาเขาฟ้องกลับข้อหาฟ้องเท็จมันหนักกว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
เออ อืม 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 เพราะมัน
เพราะว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษส่วนใหญ่จะรอลงอาญาหมดแต่ว่าฟ้องเท็จเนี่ยจำคุกเลย7
ครับ
ปี
อืม
นั่นแหละค่ะ
ทันทีเลยไม่ต้องรอลงอาญา
ต้องระวังต้องระวังด้วยนะคะ
เออ
อ่ะมากันต่อค่ะ
อ่ะไปดูคุณม้าอรนภาดีกว่านะฮะ
คุณแม่
ไปดูคุณแม่ตอบชัด่เลยหลังชาวเน็ตอยากให้กลับมาทำพิธีกรรายการ3แซ่บนะฮะ
คุณแม ฮะ
ล่าสุดเองเนี่ยนะครับคุณม้าอรนภาได้มีการโพสต์ภาพขณะเข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับ
แอสตาใช่ไหม
ในอินสตาแกรมนัด
อ่ะทำไมคุณแม่เว้นช่วงนานจังเลยอ่ะ
ฮะ
คุณแม่ฉีดเข็มแรกไปนานแล้วนะนี่คุณแม่เพิ่งฉีดเข็มที่สองเหรอ
เพิ่งได้
เพิ่งได้เหรออ๋อเหรอ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเข็มแรกก็ได้เป็นแอสตราด้วยหรือเปล่าคุณแม่
ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่านานแล้วนะ ก่อนพี่เต๋าฉีดอีกอะ
ก็ใช่ไง
หลายเดือนด้วยแล้วก็ แกคงจองจริงนั่นแหละแกคงไปจองนั่นแหละตามคิวนั่นแหละแล้วไงต่ออ่ะ
ก็นั่นแหละครับก็พร้อมแคปชั่นว่าเข็ม2วัคซีนแอสตราเซเนกาเรียบร้อยขอบคุณโรงพยาบาลธนบุรี
อ๋อ
บำรุงเมืองครับที่ให้ความสะดวกทั้งบุคลากรและก็สถานที่ขอบคุณรัฐบาลที่ดูแลประชาชนนะครับแต่งานนี้ก็กลับมีคนเข้าไปคอมเมนต์นะฮะสอบถามเรื่องหวนกลับมาทำหน้าที่พิธีกรในรายการ3แซ่บว่าอยากให้พี่กลับมา3แซ่บอีกจังครับนะที่มีตอนนี้ก็คือขาดเสน่ห์ไปมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้มีใครบ้างอ่ะ
ซึ่งคุณ ก็มีคุณแอฟมีคุณหนุ่มกรรชัยก็มีคุณชมพู่ไง
อ่า อ๋อ
ซึ่งคุณม้าอรนภาเองก็ไม่รอช้าเข้ามาตอบแบบตรงๆแบบไม่มีอ้อมค้อมเลยบอกว่าคงไม่ไปแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ด้านชาวเน็ตรายเดิมก็เข้ามาตอบว่าเสียดายครับพี่ช่วงนั้นเป็นความต่างที่ลงตัวมากๆเสน่ห์สามนางต่างกันแต่ใช่เลยครับพี่คิดถึงลีลาพิธีกรของพี่นะครับก่อนที่เจ้าตัวจะตอบกลับว่าขอบคุณครับนั่นเองนะฮะ
เออ เออ เออนะคะคุณแม่ไปขายครีมมอยเจอไรเซอร์ค่ะของแม่นะคะ
ก็ตอบ
ไปขายมอยเจอร์ของคุณแม่อยู่เพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเฟซกับคุณแม่คุณแม่จะ inbox มาคุยตลอดคุณแม่น่ารักค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
ก็สรุปว่าไม่กลับมาแล้วอันนี้จากปาก
ก็บางคนเขาก็ โอ้ยมัน พี่ม้านี่รวยนะ
อืม
เวลาแกทำงานเนี่ยแกเก็บตังค์เยอะแกจะสอนน้องๆ บอกว่าเวลาทำงานเนี่ยถ้าช่วงโกยให้โกยแล้วก็เก็บไว้เยอะๆอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าชีวิตเรามันมีขึ้นมีลง
อืม ครับ อือฮึ
วันหนึ่งที่มันขึ้นเนี่ยต้องรีบเก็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 บเลย
ครับ
พอมันหมดปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ใช้ของเก่าเก็บมากิน
อืม
นั่นแหละก็จะสอนน้องๆทุกคนนะคะ บางคนก็รับบางคนก็ไม่รับแล้วแต่คนนะคะแต่ใครก็เป็นคนน่ารักสำหรับพี่ตลอดเวลาค่ะสำหรับพี่ม้าอรนภากฤษฎีนะคะ
อือฮึ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะอายุน้อย100กว่าโลยังลงเหลือ60โลได้นะฮะอังกฤษซื้อไป4กล่องนะฮะกล่องละโลเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าของเนี่ยใหญ่ยักษ์อลังการยังลงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ครับ จัดไปเลยนะครับโซโซโนบล็อกเบิร์นคูณ2สูตรใหม่ดีกว่าเดิมนะครับ1กล่องมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะปกติ1กล่องราคา 2,290 บาทนะฮะวันนี้ลดราคาให้เหลือเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสนใจนะครับรีบเลย LINE @sosono Thailand และโปรโมชั่นนี้นะครับได้แมสไป10ชิ้นรวมถึงแถมฟรีกับสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาไปอีก1อันด้วยนะครับ LINE @sosono Thailand แฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ